กราบเรียนท่านผู้อำนวยการปฐมฤกษ์มณีเนตร ท่านนายอำเภออำนวยปองนานและคุณนาย ท่านผู้อำนวยการวิชามานะดี ท่านรองผู้อำนวยการสิทธิโชค ท่านประธานศูนย์ ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ รู้สึกปลื้มปิติ รู้สึกยินดี รู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาของท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติที่ได้หลอมรวมดวงใจกัน จัดงานที่มีความหมาย จัดงานที่มีความสำคัญ จัดงานสำหรับความซาบซึ้งในชีวิตการรับราชการของกระผมในวาระหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะอธิบายความได้ ไม่สามารถที่จะตอบแทนอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณ เพื่อกราบขอบพระคุณ 13 เดือนกับการมาทำหน้าที่บริหารราชการ มาทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชา มาทำหน้าที่การทำงานให้งานทั้ง 4 งานสำเร็จ ผมคิดเพียงแต่ว่าผมมาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นกลไกขับเคลื่อนส่วนหนึ่งของท่านเท่านั้นนะครับ พิมาย ชุมพวง ประทาย โนนแดง เมืองยางและลำทะเมนชัย ท่านประธานศูนย์ ท่านผู้บริหาร ท่านครูบาอาจารย์ ผู้นำท้องถิ่นคือกำลังหลัก ในความคิดของผม ในความคิดของทุกๆท่าน ในความคิดของท่านรอง ในความคิดของท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ในความคิดของประธานคณะกรรมการเขตพื้นที่ หรือคณะองค์คณะอกสหรือกตปนท่านทำให้สำนักงานเขตพื้นที่แห่งนี้บนพื้นที่ 359 ไร่ มีความสวยสดงดงาม มีความเขียวขจี ด้วยต้นไม้สิ่งก่อสร้าง ด้วยสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์หัวใจของชาวนครราชสีมาเขต 7 ผมพูดกับท่านรองฐานันดรว่า เมื่ออบรมเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่อยากจะมาอยู่คืออยากจะกลับมายังนครราชสีมาเขต 7 ซึ่งผมเคยเป็นหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอพิมายและประทาย แล้วก็ท่านผู้อำนวยการปฐมฤกษ์สมัยท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ ท่านก็มอบหมายให้ผมมาเป็นประธานในการประเมินผู้อำนวยการคุณภาพทั้งชุมพวงทั้งลำทะเมนชัยเมืองยาง จึงเป็นการเหมือนเดินทางกลับมาบ้าน กลับมา ในที่แห่งนี้กลับมาหาคนที่คุ้นเคยกลับมาหาคนที่ทักทาย กลับมาหาเพื่อนร่วมงานเก่าๆ กลับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน กลับมาเพื่อขอบคุณพ่อประเสริฐที่เอาข้าวไปส่งผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงผมก็ให้แต่รอยยิ้มไปนะครับหลายคนก็เอาข้าวสารเอาข้าวเหนียว เอาปลาแห้งเอาอะไรไปให้หลายอย่างก็กราบขอบพระคุณ ท่านบุญช่วยวัฒนาธรรมลัยบอกว่าถ้าได้ข้าวคนเนี่ย ต้องทำงานทดแทน เดี๋ยวชาติหน้าก็จะเกิดเป็นควายมาไถนานะครับ ก็บอกว่าเอาทุกส่วนต้องกราบขอบพระคุณ ผมเชื่อว่า ท่านรองทุกๆท่านนะครับ เราก้าวผ่านสำนักงานเขตพื้นที่ ที่เราอยู่ตั้งแต่ 2547 ผมไม่มีทางออกเลยนะครับที่จะทำได้ยังไงเพราะเงินก็ไม่มี เพราะไม่อยากจะไปรบกวนท่านผู้บริหารคุณครูเดี๋ยวก็ทำผ้าป่าเดี๋ยวก็ทำกฐินก็ไม่รู้จะคิดยังไง ผมคิดถึงหลวงพ่อ ผมคิดถึงพระอาจารย์ ต้องกราบเอ่ยนามท่านนะครับพระอาจารย์จรูญ เป็นพระอาจารย์ที่ผมได้รู้จักเมื่อสมัย 2544 ท่านมาจำวัดณที่อำเภอพิมาย ท่านดูโชคดูชะตาดูดวง แล้วท่านก็บอกผมว่า ให้สร้างพระดีไหม
สำนักงานสร้างพระเราไปทุกหลัง
พระ ที่ท่านได้ร่วมกันเสียสละ จาก10 20 หมื่น 20,000 แสน 200,000
ผู้ใหญ่
จึงเป็นพระที่เราได้ร่วม เททองหล่อพระพุทธรูปร่วมกัน เป็นองค์พระที่สวยสดงดงามเหมือนพระที่ประจำในหัวใจของผมคือ หลวงพ่อพุทธไตรโลกนาถศาสดาองค์สีทองที่สง่างามที่สุดที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับอยากเชิญชวนพวกเราคารวะองค์ท่านหน่อยนะครับ เราได้เงินตั้งเกือบ3 ล้าน แล้วในทุกวันก็จะมีคนเอาสตังค์มาให้ หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000 ท่านสมใจจอดนอก วันนี้ไม่ได้มานะครับที่จะกล่าว เสาธงก็ดี ห้องเกียรติยศก็ดีที่กำลังทำอยู่ ท่านช่วยครั้งละแสนละแสน หลวงพ่อของท่านอาจารย์ประเสริฐนาคพิมพ์ช่วยป้ายอันสวยงามเข้ามา เพื่อนแชร์ของผมช่วย ป้ายช่วยรั้ว ป้ายก็ถูกๆนะครับรั้วก็ถูกๆเป็นรั้วที่คนทำแล้วขาดทุน ต้องขอบคุณท่าน วัชระนาดีที่เป็นช่างประจำตัวของผมทีนี้ก็เป็นศึกษานิเทศแล้วก็เป็นได้ดิบได้ดีแล้วนะครับเอาปรบมือให้แกหน่อยแกอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ที่กล่าวเพราะว่าเขาจบอุตสาหกรรมศิลป์ แล้วเขาก็มาทำให้ความฝันของนครราชสีมาเขต7เป็นรูปเป็นร่าง ฉะนั้นเรื่องบริบททั้งหลาย ท่านสิทธิโชคและท่านรองก็กรุณารับปากกับผมว่าจะทำต่อให้เสร็จนะครับนี่รั้วที่ยังอยู่ก็ไปหามาด้วยท่านเด้อ นะครับ หรืออื่นๆที่เราทำ ข้างนอกข้างใน
สวยด้วยสวย
ผมก็เหมือนเป็นลางผมก็บอกว่าไสว่าสิบ่ทิมกันมาห้องใส่แต่เขาวันนี้เจ้าของและทีมเขาก่อนมาทีนี้ละไม่เคยนึกว่า จะได้ย้ายก็คุยกับท่านวิรัตและท่านอนันต์อคสเขตพื้นที่ว่าโอ้ผมก็อยู่ตั้งปีหนึ่งแล้วผมก็เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวพี่น้องเขาก็มาหาเดี๋ยวคนนั้นก็มาหา ทั้งที่เป็น
ไหนอยู่ไหน
บวกและลบ แต่สิ่งที่ผมคุยกับท่านรองเสมอว่าพี่น้องชุมชนไม่ต้องมาหาผมหรอกผมจะไปหาเขาเอง ท่านไม่ต้องเหมารถเหมาเรือเดี๋ยวเสียค่ารถก็ไปหาเขาก็แก้ปัญหาได้หลายเปราะหลายทาง เรียนท่านผู้อำนวยการปฐมฤกษ์ผมก็เรียนท่านว่าโอ้เหนื่อยนะครับ อยู่ที่นี่น่ะตั้ง238โรง ท่านผู้บริหารก็238หัวใจแต่238หัวใจเนี่ยมีแต่หัวใจดีๆทั้งนั้นเลยครับไม่มีหัวใจไม่ดีเลยนะครับ เราทำคุณภาพ ที่ผมเรียนแบบจากนายอันเป็นที่รักของผมคือท่านผู้อำนวยการปฐมฤกษ์ โอเน็ตเป็นเลิศจะทำยังไง ผมชื่นใจที่ผู้อำนวยการหลายท่านว่าตั้งแต่ผมเกิดมายังไม่เคยดูรู้จักบลูปรินเทสเลยว่ามันเป็นยังไง นี่ผมก็ว่าเอาในเมืองเขารู้จักกันหมดแล้วทำไมเขาไม่รู้ เราก็เอาวิชานี้มาบอกเขา มาเดินรณรงค์มาตีฆ้องร้องเป่า มาสัญญาประชาคมว่านครราชสีมาเขต7จะเป็นเลิศและเป็นหนึ่ง แล้วเราก็ทำได้โอเน็ตเราเป็นที่2ของจังหวัดทั้งป.6 และม.3 ครับ ปีนี้ผมคุยกับท่านผอ.หนูว่าถ้าเรามีตังเหลือเราก็ให้ประธานศูนย์ก็ไปศูนย์ละ200,000นะ ไป ให้ท่านรองไปคุยกับท่าน ผู้อำนวยการ